ตูนตันทีวี
เอากัปตันครับ เอากัปตันจะถีบรถถีบในน้ำเลยเหรอครับ โอ้ถีบมาเลยโอ้นู่นรถกัปตันเยอะมากเราล้างรถเหรอครับกัปตันครับ
ล้างรถกันเถอะ
โอ้มีรถอะไรบ้างแนะนำหน่อยสินู่นรถของกัปตันเยอะมาก
เอาตรงนี้มันเล่นน้ำมะ
ครับ
มีรถตักดิน
โอ้มีรถตักดิน
มีรถอะไร
รถทำให้ดินผิวดินมันเรียบลูกรถบดดินไหม นี่รถแมคโครคันใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ
แล้วแม่ค้องตักน้ำกัน ดูเพมันน้ำเนี่ย นี่ ดูเพมันน้ำ
ล้างรถกัน
มีที่เก็บด้วย
มีที่เก็บของเล่นด้วยนะคะ
หนักมาก
โอ้โอ้โอ้น้ำท่วมมาแล้วนะคะ ค่ะ ไปจับจระเข้มาเหรอคะ โอ้พี่ครับโอ้จระเข้กัดพี่การ์ตูนแล้วจระเข้กัดพี่การ์ตูนแล้ว ล้างรถครับทุกคนจระเข้มา อ๋อจระเข้กัดพี่การ์ตูนแล้ว เอาพี่การ์ตูนเอารถไปเก็บแล้วหนูโอ้ลากรถไปเก็บลากรถไปเก็บ
จับเชือก
กัปตันรถไหลไปแล้วลูกโอ้โห รถเยอะมาก
อุ้ย
พี่การ์ตูนเก็บรถแล้ว
น้ำตาอะไร
นี่รถแมคโครด้วยพี่การ์ตูนค่ะ
แม่รู้สิโอ้ยตัวนี้อยู่ในนี้เลย
โอ้โหเจอรถเยอะมากกัปตันมีรถกี่คันเนี่ย รถเยอะมากเลย พี่การ์ตูนยกไหวไหมคะ โอ้รถแมคโครกัปตันไม่สนใจแมคโครของกัปตันเลย
จับลงเท่ไว้
วางไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะลูก
จับลงเท่ไว้
อ๋อจับจระเข้ไว้กัปตันไปจับจระเข้มาจากไหนครับ
เจ้า
อ๋อ
ตัวพี่หาทองไปแล้ว
จระเข้หายท้องมาแล้ว พี่การ์ตูนเก็บรถอยู่นะคะ นี
ว้ายอะไรหาก้าสัตว์อ่ะว้ายแบบนั้น
่ พี่การ์ตูนเก็บรถไปแล้ว เอามาเลยค่ะกัปตันการ์ตูนต้องว่ายหาของเล่นของกัปตันที่หายไป
หนาว
มีของเล่นอะไรที่หายไปบ้างคะ
น้ำไม่ดูสิคะ
เอาว่ายน้ำหากัน ว่ายน้ำหากันเลย
แบบนั่นอะไรนะ
ไหนเอ้า เจอแล้ววัวหนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
เจอยังกัปตันว่ายน้ำเจอยังลูก
ไปน้ำกันเถอะ
เอาเจอวัวหนึ่งตัวแล้วเจออะไรอีก กัปตันเจออะไรวิ่งมาแล้วกัปตันเจออะไร
เจอไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
แบรคิโอซอรัสลูกอ๋อวางไว้ตรงนั้น เจออะไรอีกบ้างนะ
ไดโนเสาร์
ไหนคะ
ทีเร็กซ์ค่ะ
ทีเร็กค่ะ ไม่ใช่ทีเร็กไหมตัวนั้นลูกโอ้ ชื่ออะไรแล้วแม่จำไม่ได้
มันเป็นสัตว์ น้ำ
อ๋อตัวนี้ว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อยู่บนบกได้
ค่ะ
ก็แม่
โอ้กัปตันกัปตันว่ายมาเลย
ว้าวเจออะไรน่ะ
ตัวอะไรคะ
เสือ
เอาเจอเสืออีกหนึ่งตัว มันลอยไปหมดแล้วนะคะ
เอาแม่ หนาว หนาวแม่
โอ้หนาวเลย
นั่นอะไรน่ะ
โอ้พี่ช้างลอยน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ พี่ช้างลอยน้ำอยู่
อย่า เดี๋ยวเราจะเอาว่าจะได้จะตายแม่ ว่าไม่จะตาย
ครับ สัตว์ร้ายที่ไหนกัปตันไปเอารถมาลูก
ไปเอารถมา
อ๋อกัปตันได้รถมาเหรอครับ
ตักน้ำ
เอารถตักน้ำเลยโหรถตักน้ำได้ด้วย รถกัปตันสุดยอดมาก
เอา no
รถดำน้ำได้ด้วย
เอา no
ไหนพี่การ์ตูนโอ้พี่การ์ตูนไปเอาที่เก็บมาแล้ว
no
พี่กัปตันก็ได้รถมาแล้วหนึ่งคัน
ลอง
โอ้รถว่ายน้ำได้ด้วย
ว่ายน้ำไปดูอีกครั้งนะคะทาง รถกินน้ำได้
โอ้รถถีบน้ำได้นะครับ รถดำน้ำเลย
มันบุ๋ม มันบุ๋มแม่บุ๋มบุ๋ม
โอ้บุ๋มบุ๋มเลยลูก
เอาขาด
พี่การ์ตูนว่ายไปหาของเล่นอีกเหรอคะเอามันลอยไปหมดแล้วนะพี่การ์ตูน เอาจากที่เก็บมาลอยไปหมดเลย ไหนน้องกัปตันทำอะไรครับ โอ้รถดำน้ำอะครับ รถดำน้ำเลย
จุ่มน้ำ
รถจมน้ำเหรอครับ พี่การ์ตูนได้เลยคะ ได้เลยเหมือนเดิมเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะหา ว่าไว้นะโอ๊ยช้าง
ก็พี่การ์ตูนยังเก็บไม่หมดเอาช้างมาไปแล้วเร็วๆรีบเก็บลูกรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
ว้าวจุ่มเร็วก็บุ๋ม
ครับ
ว้าว สัตว์มาเลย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 จะลอยเลยสัตว์มาเลยเฮ้ยสัตว์ลอยแล้ว
มันลอยไปหมดแล้วค่ะทุกคนเก็บค่ะเก็บค่ะรีบเก็บครับรีบเก็บครับ
รีบเก็บเลย รถหนู
รีบเก็บครับรีบเก็บครับ
เลย
ค่ะอ๋อเจอรถด้วย เก็บไปวางไว้เลยค่ะพี่การ์ตูนค่ะ น้องกัปตันไม่ไปเล่นน้ำเล่นรถนี่แล้วเหรอคะล้างรถเหรอครับ
รถ
อ๋อทำความสะอาดรถตักดินอยู่นะคะ โอ้ทำความสะอาดรถตักดินสุดยอดไหมรถตักดินกัปตันเนี่ย
รถ
โอ้ดำน้ำได้ด้วย ค่ะน้องๆเดินไปดูน้ำกันดีกว่า โหน้ำ ระวังนะคะ
เลี้ยงคือจับได้ เลี้ยง
อะไรนะครับ อ๋อระวังเจอสัตว์ร้ายอะครับลูก สัตว์ร้ายคือไหน
จับได้
อ๋อ โอ้โหบ้านเราเป็นกลายเป็นทะเลเลยใช่ไหมครับ อ๋อพี่กระตุกว่าบ้านเรากลายเป็นทะเลเลย สนุกมากเลยบ้านเรากลายเป็นทะเล น้องๆจะเล่นน้ำก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ อย่าเล่นน้ำคนเดียวเข้าใจใช่ไหมคะ กับตังกับการ์ตูนเล่นน้ำมีแม่คอยดูแลอยู่ใช่ไหมคะ น้องๆห้ามลงน้ำเล่นคนเดียวนะคะ อะไรคะ อ๋อเจอเถอะ ค่ะ โอ้กัปตันลงว่ายน้ำตรงนี้เลยลูก ค่ะใต้ถุนบ้านเรานะคะ นี่หน้าบ้านนะคะกลายเป็นทะเลไปแล้วค่ะ โอ้ยอะไรสัตว์ร้ายคืออะไรลูก
ต้นคูค่ะ
สัตว์ร้ายคืองูค่ะไหนงูล่ะคะงูไม่มีค่ะ
นี่เอาลูกหิน
อ้าวก้อนหินนี่เอง
นี่เลย จะไป เลย
ไหนหันมายิ้มหน่อยสิคนเล่นน้ำโอ้มีความสุขไหมครับ
มาถูก
มีความสุขเอาว่ายไปหาพี่การ์ตูนเลยครับ ไหนพี่การ์ตูนทำอะไรอยู่
ที่จะเล่นน้ำอยู่
หนุนพี่ตูนว่ายน้ำอยู่โอ้พี่ตูน นี่ ตาเอ